มื้อนี้ ออกมาชมสวน พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู บักเขียพี่น้องบักเขียป้าบักเขีย สวนบักใหญ่เลยเด้พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดู ว่า หน่วยดกดกพี่น้อง ตาลซ้อน มันปลูกเป็นสวนบักใหญ่เลยจ้ะสวนบักใหญ่เลยพี่น้อง ตาลซ้อน มีย่ามาแวะซื้อเพิ่นพี่น้องเบิ่งดูดกอีหลีเด้พวกแก้วเบิ่งดู พวก ป๊าด ตาลซ้อน ป้าบักเขีย หน่วยพ่องามๆล่ะพี่น้องหน่วยพ่องามๆหน่วยพ่อกิน จ้า ตาลซ้อน ตาสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด งามอีหลีเด้พี่น้องหน่วยพ่อกินดีๆล่ะเบิ่งดูตาสะอ่อนแม่ย่า มาส่งขนม เลยมาแวะ ซื้อนำเพิ่นเบิ่งดูพี่น้อง หน่วยงามๆดกๆเบิ่งดู ตาลซ้อน มาซื้อกับสวนเพิ่นขายบ่แพงพี่น้อง อืมตาสะอ่อนอีหลีเด้ สวนบักใหญ่เลยเด้พี่น้องค่ะ มาส่งขนมทั้งนี้เห็นก็เลย แวะลงมาซื้อนำเพิ่นพี่น้องตาสะอ่อน งามหายงามขาด เรียกเอาหน่วยพ่อกินล่ะพี่น้อง อืม ว่ะ เบิ่งในเปียง พวกเกี่ยวว่า มึงดู ต้นพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆอีหลีเด้พี่น้อง เอ้ยตาสะอ่อน มึงในเปียง หน่วยพ่อกินดีๆหวานๆพี่น้องเพิ่นบ่ได้ จ้าบ่ได้ฉีดยาเด้ปลอดสารเนี่ยปลอดสารพี่น้องปลอดสารจ้า ปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์พี่น้องเกษตรอินทรีย์ แม่ย่าสะออนหลายเลยขอ ถ่ายบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องดอกพี่น้อง งามตาสะออน มาส่งขนมเห็นมันงามก็เลยแวะลงมาเบิ่งก็เลยมาขอซื้อนำเพิ่นพี่น้อง งามคักอีหลีเด้พ่อ แม่ย่าสะออน หน่วยพอกินพี่น้องหน่วยพอกิน งามคัก พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดู บ่อยู่ไกลบ้านเด้พี่น้องอยู่อืมเพิ่นปลูกอยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องแต่มันหั้นได้ผลผลิตดี งามงาม เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ล่ะพี่น้องนี่ อืม ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะบ่ได้ใส่ สารเคมีอิหยังปลอดสารพี่น้อง จ้า พุ่นก็โอ้ยป่าอ้อยงาม ดูพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดู สิล่ะบ้านนอกบ้านนาเฮา บรรยากาศสดชื่นดีดีพี่น้อง ตาอันซ้อน ซั่นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม แม่ย่าเห็นบักเขืองามก็เลยอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นนำ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากติดตาม แม่ย่า ต่อๆไปเนี่ยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ